โหวะ
เดินอยู่
อ่ะครับ นี่
ไอ้โจ๊กเพื่อนรักมึงเพื่อนรักกู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มึงจำมึงได้
ใจเย็นใจเย็นจ้าใจเย็น
ไอ้ใบ ใบเขาเรียกลูกใบขึ้นไปเร็วใบ
เออ
มึงมาเดินเก็บค่าเก้าอี้ไง
ผมแม่งได้กล่องอะไรมาวะ
ลูกไอ้น้อย
ไอ้โจ๊ะเรียกขึ้นมา
แล้วเขาขอถ่ายรูปด้วยเนี่ย
ไอ้โจ๊ะ
อ่าไป
นั่นมันได้ถุงอะไรมามึงเห็นไหมน่ะ
ไป
เอาไปเอาไปเอาไปเอาของขวัญก่อนขึ้นมาก่อน
ไอ้ไป มึงเห็นไหมนะคุณหญิงเขายืนแป้งย้อยแล้วน่ะเขาร้อนน่ะเร็ว
นี่
ใคร
ให้มึง
โอ้ไม่ได้กินแม่งฝากกูอีก เออครับ
ของเอาของเอาของไว้
เอาไปแล้วไป
อย่าคูอย่าคูอย่าคูเก็บ
ขอบคุณมากครับที่
มึงจะขึ้นไหมเนี่ย
ให้ยาคูมา
มึงเอามาให้กูกินขวดหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้เลยเชียว
เออ
กูเหนื่อย
มีหักข้าวผ่านทาง
คุณหญิง คุณหญิง เดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวอ้วน กู
ใบ
กูหิว
เขาเรียกเนี่ย จะมาไหมขึ้น เร็ว ไปเร็ว หมดเวลาแล้วไป
เฮ้ยไอ้โจ๊ะไอ้โจ๊ะไอ้ไม่พ่อมึงพ่อมึงเดี๋ยว
เฮ้ยพ่อ
ที่หายไม่มีที่หลบแล้ว เอาเฮ้ยไปไหนวะเนี่ย
เอามุดเวที
ไอ้โจ๊ะมึงจะไปไหน โอ้โห
พ่อร้องไห้เลย
เป็นไรอ่ะ
ร้อง
ใบใบตีพอ
ลง
ไม่ใจ
ลงได้ดังใจไง เร็วไอ้ใบ
แกบอกคุยรู้เรื่องไง
ใบเร็วลูก
ไอ้ไอ้จ๊ะรีบเอามาขึ้นหน่อย
ไอ้ใบ
แล้ว
ขึ้นมาเร็ว
ขยัน อ้าวหาที่นั่งอีก
ไอ้ใบ
อีกน้อย